กลับเข้าสู่รายการกายใจค่ะ คุณผู้ชมคะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ติดอันดับ top 5 ที่พบบ่อยในเพศชายค่ะ โรคนี้นะคะมีความซับซ้อน และมีอาการที่หลากหลายค่ะทำให้การรักษานะคะต้องแตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้รอบรู้ทันมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญค่ะ จากโรงพยาบาลวัฒโนสถค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุรพล อิสระไกรศีลค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหลายคนก็จะ กลัวกันมาก เพราะว่าต่อมน้ำเหลืองนี่ถือว่าแทบจะทั่วร่างกายเลย
ครับ
ค่ะ อันตรายหรือว่าความที่เป็นอาการนะคะคุณหมอ ตรงนี้เราจะสามารถสังเกตได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ คือต่อมน้ำเหลืองนี่ก็มี2ประเภทนะ คือประเภทหนึ่งก็คือที่อยู่ภายนอก
ค่ะ
เช่นที่คอที่รักแร้ที่ขาหนีบ อันนี้
ค่ะ
ถ้ามีอาการก็คือจะมีต่อมน้ำเหลืองโตขึ้น
อ๋อค่ะ
นั้นต่อมน้ำเหลืองอีกอันหนึ่งคือที่อยู่ภายใน ที่พบบ่อยก็คือในช่องทรวงอก ในช่องท้อง
ค่ะ
อาการพวกนี้ก็คือถ้ามันโตขึ้นก็อาจจะไปกด เช่นต่อมน้ำเหลืองที่คออาจจะไปต่อมน้ำเหลืองที่ไออยู่ในช่องทรวงอก อาจจะไปกดไอ
ค่ะ
เส้นเลือดดำใหญ่
ค่ะ
ทำให้มาด้วยอาการของคอบวมหน้าบวมหรือว่าอกส่วนบนนี้บวม
อ๋อค่ะ
เป็นต้นนะครับ หรือว่าต่อมน้ำเหลืองในท้องถ้าโตมันก็อาจจะมีก้อนอยู่ข้างในนะ แล้วก็อาจจะมีอาการต่างๆ
ค่ะ
นี่นอกจากการที่มีต่อมน้ำเหลืองโตแล้วเนี่ยโรคของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือลิมโฟมาเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีอาการอื่นที่เป็น อาการไม่จำเพาะเจาะจง
ค่ะ
เช่นมีไข้มีน้ำหนักลดหรือว่ามีเหงื่อออกตอนกลางคืนเป็นต้นนะครับ
ค่ะ นี่คืออาการที่เราจะสามารถสังเกตได้คร่าวๆใช่ไหมคะเบื้องต้น
ครับ ครับครับ
ว่าจะมีสาเหตุหรือว่ามีอาการของโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้
ครับ ต่อมน้ำเหลืองโต
ค่ะ
นะครับ หรือว่าต่อมน้ำเหลืองโตแล้วก็ไปกดอวัยวะต่างๆนะเช่นอย่างที่บอกแล้ว
ค่ะ
คือถ้าโตที่ในช่องทรวงอกอาจจะมาด้วยเรื่องของ
ค่ะ
มันโตแล้วไปกดไอ้หลอดเลือดดำใหญ่
อืมค่ะ
ทำให้มีการบวมของหน้าของคอ หรือว่าต่อมเหลืองที่ขาหนีบโตอาจจะทำให้มีการบวมของขาก็ได้
ค่ะอ๋อ
แล้วก็อาการที่ไม่จำเพาะเจาะจงก็คือมีไข้น้ำหนักลดแล้วก็มีเหงื่อออกตอนกลางคืน
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าอาการต่อมน้ำเหลืองโตบวกกับอาการที่คุณหมอบอกทั้ง3ตัวนี้ มันจะส่อให้เกิด มะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ 100% ไหมคะ
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นหลายที่ไหม
อืมค่ะ
ครับ ถ้าเป็นที่เดียวบางทีก็จะต้องแยกจากโรคอื่นด้วย เช่นจะมีต่อมเหลืองที่คออย่างเดียวโตเนี่ยนะมันอาจจะเป็นที่โรคที่พบบ่อยอันนึงก็คือโรควัณโรคต่อมน้ำเหลืองก็เป็นได้
อืม อืม ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือถ้ามีต่อมเหลืองโตหลายๆที่เนี่ยบางครั้ง อาจจะเป็นการแพร่กระจายของมะเร็งจากที่อื่น
อ๋อ ค่ะ
เช่นคนที่เป็นมะเร็งของนาโซฟาริงที่เขาเรียกอันนี้นะฮะ อาจจะมีการโตของต่อมน้ำเหลืองที่คอเป็นต้น
ค่ะ อืมค่ะตรงนี้เองค่ะคุณหมอทำไม เราถึงมีอาการเราถึงมี อาการอย่างที่คุณหมอกล่าวมาทั้งหมดนี้สาเหตุมันมาจากอะไรอะคะ
ครับ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองจริงๆเนี่ยสาเหตุก็ไม่ทราบแต่มันอาจจะพบร่วมกับ
ค่ะ อืม
เช่นว่าการได้รับสารเคมีบางอย่างนะยาฆ่าแมลงอะไรต่ออะไร
ค่ะ
แต่ว่าที่อาจจะพบได้คืออาจจะเกิดตามหลังพวกโรคติดเชื้อพวกไวรัส
อ๋อค่ะ
ที่อาจจะเป็นสาเหตุที่พบร่วมกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่พบบ่อยมีอยู่2ตัว ตัวที่1ที่เขาเรียกไวรัสเอปสไตน์บาร์
ค่ะ
นะเอปสไตน์บาร์
อืม ค่ะ
อันที่2คือไวรัส HIV ของเราเนี่ย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็ อันนี้อาจจะทำให้เกิดพบร่วมกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้
อืม
ในต่างประเทศอย่างเช่นใน ประเทศญี่ปุ่นยังมีไวรัสตัวอื่นอีกเขาเรียก
ค่ะ
HTLV1 นะ
อืม
พบบ่อยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ในส่วนของสาเหตุคุณหมอบอกแล้วว่ามันอาจจะมีจากหลากหลายสาเหตุมากเลยแต่เมื่อมีอาการแล้วอะค่ะเราจะทำอย่างไรให้เราไม่สามารถ
ครับ
มีอาการตรงนั้นได้เราจะมีวิธีการป้องกันตรงนี้ไหมคะ
การป้องกันเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยากนะเพราะถ้าเรายังไม่ทราบสาเหตุกันชัดเจน
ค่ะ
มันที่ดีที่สุดก็คือเมื่อมีอาการต่อมน้ำเหลืองโตนะโตแม้แต่เพียงที่เดียวหรือกลุ่มเดียวก็ควรจะรีบมาพบแพทย์
ค่ะ อื
นะครับ
มค่ะ ขั้นตอนต่อไปในการรักษาบ้างค่ะ
ครับก็ ในการที่คนไข้มาแล้วสงสัยจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราจะต้องมีขั้นตอนในการวินิจฉัยอยู่3อย่าง
ค่ะ ค่ะ
ประการที่1คือให้การวินิจฉัยที่แน่นอนว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองโดยการดูชิ้นเนื้อ
ค่ะ
ซึ่งผมเรียนไปแล้วมีการย้อมธรรมดาย้อมพิเศษบอกชนิดที่ว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันมี
อืม
หลากหลายชนิดต้องย้อมพิเศษจำเพาะเจาะจงออกไปการรักษาก็แตกต่างกันไปประการที่2ก็คือต้องดูว่าระยะของโรคมันแค่ไหนระยะของโรคก็คือดูว่า
ค่ะ
โรคเนี่ยเป็นมากน้อยแค่ไหนจำเพาะที่อยู่เฉพาะที่เดียว
ค่ะ
อยู่กับต่อมน้ำเหลืองกลุ่มเดียวหรือหลายกลุ่มหรือว่าแพร่กระจายไปที่อวัยวะต่างๆอวัยวะอื่นแล้วเป็นต้น
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วประการที่3ก่อนการรักษาเนี่ยเราก็ต้องประเมินคนไข้ว่าคนไข้เนี่ยสภาพเป็นยังไง
ค่ะ
สภาพร่างกายทั่วไปเป็นยังไง แล้วก็ ไตเป็นยังไงตับเป็นยังไงหัวใจเป็นยังไงเพราะการให้ยาเคมีบำบัดจะมีผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆเหล่านี้นะท่านต้องดูก่อนประเมินก่อนและอีกอันหนึ่งที่ต้องดูเสมอก็คือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มีพวก ไวรัสตับอักเสบ B หรือ C อยู่ด้วยไหมมีไวรัสHIV
ค่ะ
หรือเอดส์อยู่ด้วยหรือเปล่าเพราะพวกนี้มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลร่วมกันเมื่อให้การรักษา
ค่ะ อืมคือก็ต้องรักษาที่เฉพาะไปอีกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับครับ
ตรงนี้เองค่ะในการที่เราตรวจมะเร็งเนี่ยหลายคนจะได้ยินคำว่าระยะที่1ระยะที่2แล้วกระโดดไปเลยระยะสุดท้ายในการที่เราเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยค่ะแต่ละระยะมันจะมีวิธีการหรือว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
คือการดูระยะเนี่ยระยะ1 2 3 4มันมีประโยชน์2อย่าง
ค่ะ
ประโยชน์อันที่1ก็คือดูว่าถ้ามันระยะมากเนี่ยมันก็แสดงว่ามันต้องเป็นมาก
ค่ะ
ประการที่2ก็คือเมื่อให้การรักษาด้วยยาเคมีบำบัดหรือการฉายรังสีก็ตามเนี่ยเมื่อรักษาไปแล้วเนี่ยเราก็ดูว่า ต้องติดตามดูว่ามันหายไปไหม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเป็นที่ไหนบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อรักษาไปแล้วครึ่งทางเราก็ได้มาประเมินผลกันนะฮะ
อืมค่ะระยะที่ปลอดภัยคือเราก็ควรจะต้องมาตรวจรักษาในช่วงระยะแรกก่อน
คือที่ดีที่สุดถ้ามีอาการอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ยรีบมาพบแพทย์
ค่ะ ค่ะ
ให้การวินิจฉัยโรคให้ถูกต้องว่าเป็นอะไรถ้าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็รีบให้การรักษาโดยเร็วถ้าเป็นระยะน้อยๆระยะการรักษาก็ง่ายผลการรักษาก็ดีโอกาสที่จะรักษาหายขาดก็มาก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นระยะมากไม่ใช่ว่ารักษาไม่หายขาดก็รักษาได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ตัวนี้เองค่ะคุณหมอในการรักษาคุณหมอได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่แล้วว่าในการรักษาด้วยรังสีเองก็สามารถที่จะช่วยได้มันยังมี นวัตกรรมในการรักษาที่เอามาใช้สำหรับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองยังไงบ้างไหมคะ
ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองว่ามีหลากหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
ที่พบบ่อยในบ้านเราก็เป็นชนิดที่เรียกว่า B cell B cell เนี่ยมันเป็นว่าตามชนิดของเม็ดเลือดไอของเม็ดไออะไรเซลล์ที่ผิดปกติที่ว่ามันมีบนผิวของเซลล์ที่ผิดปกติเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันมีไอโปรตีนเป็นอะไรนะเราก็แยกออกเป็นง่ายๆคือเป็น T cell หรือ B cell ส่วนใหญ่ที่พบบ่อยในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
diffuse large B cell
อืม
lymphoma หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิด
ค่ะ
B cell
ค่ะ
ที่พวกนี้เนี่ยการรักษาโดยทั่วไปเราก็ใช้ยาเคมีบำบัด
อืม
หลักการก็มียาเคมีบำบัดร่วมกับไอ้ ที่เขาเรียกแอนติบอดีแอนติบอดีนี้เป็นภูมิคุ้มกันต่อโปรตีนที่อยู่บนผิวของ
ค่ะ
B เซลล์ที่ผิดปกติอันเนี้ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะให้ยาเป็นเขาเรียก cycle หรือรอบเป็นชุดชุดหนึ่งก็
อืม ค่ะ
ให้ซ้ำทุก3สัปดาห์ให้กันประมาณ
ค่ะ
6-8 ครั้ง
อ
ให้ถึง 3 ถึง
ืม
4 ครั้งแล้วก็ประเมินดูผลการรักษานะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนอย่างอื่นก็มีหลายอย่างมีแล้วแต่ชนิดวิธีการก็รักษากันไปนะส่วนรังสี
ค่ะ
ก็เป็นอาจจะให้ในคนไข้บางอย่างนะเช่นว่าคนไข้ที่มีต่อมเหลืองโตแล้วมันไปกดไอ้หลอดเลือดดำใหญ่ที่อยู่ในช่องทรวงอกอันนี้ก็อาจจะต้องใช้การฉายรังสีเฉพาะที่ให้มันลดเร็วให้มันลดไอ้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยุบลงเร็วนะอาการก็ได้หายไป
ค่ะ อืมอันนี้เราสามารถยืนยันได้ไหมคะว่าวิธีการรักษาต่างๆที่คุณหมอได้กล่าวมาจะทำให้ตัวของเนื้อร้ายก็คือมะเร็งเนี่ยค่ะหายไปโดย100%เลย
ครับคือโรคมะเร็งเนี่ยมันก็คงจะพูดยากนะฮะว่ามันจะหาย
ค่ะ
100% คือ
อืม
ที่ดีที่สุดก็คือว่าเมื่อรักษาไปแล้วเนี่ยเราก็ประเมินดูนะประเมินดูว่ามันหายไปเกลี้ยงเลยไหมถ้ามันเกลี้ยงก็คือเขาเรียกว่า
ค่ะ
complete response หรือหายไป
อืม
อย่างเกือบหมดนะแต่อย่างไรก็ตามโรคพวกนี้ต้องติดตามมันมีโอกาสที่จะเป็นกลับมาใหม่ในทาง
ค่ะ อืม
ปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราจะไม่เรียกว่า ว่าคนไข้มีอัตราการหายขาดเท่านั้นเท่านี้แต่เราจะเรียกว่าคนไข้เนี่ยมีเขาเรียก
ค่ะ
progression free คือโรคไม่ลุกลามไม่กำเริบ
อืมคือ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
คือทรงตัวอยู่ในระดับที่พอจะไว้วางใจได้ค่ะควบคุมได้ค่ะหลังจากที่ได้รับการตรวจรักษาจากคุณหมอไปแล้วค่ะการดูแลตัวเองหลังจากที่เราได้รับการรักษาอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำผู้ป่วยตรงนี้ด้วยค่ะ
ควบคุมได้ ควบคุมได้ครับ ครับ คือหลังจากที่แพทย์ ได้ให้การรักษาไปจนครบคอร์สหรือครบชุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีการติดตามนะดูแลติดตามว่ามัน ตามนัดหมายว่าทุก3
ค่ะ
เดือน6 เดือนอะไรต่ออะไรเงี้ยมันมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นไหมมีอาการ
อืม
น้ำหนักลดมีต่อมเหลืองโตขึ้นมาใหม่ไหมมีผอมลงหรือเปล่ามีไข้ไหมอะไรเงี้ยอาจจะต้องตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ
เป็นระยะระยะ6 เดือน
มีข้อแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการรับประทานอาหารหรือการใช้ชีวิตด้วยไหมคะว่าควรจะหลีกเลี่ยงหรือควรจะเพิ่มเติมในจุดไหนบ้างไหม
ครับ ก็คือโรคมะเร็งเนี่ยมันส่วนหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเป็นสาเหตุที่พวกเราไม่ได้นึกถึง
ค่ะ
ก็คือว่าในคนปกติอย่างพวกเราเนี่ยมันมีเซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติเกิดอยู่ตลอดเวลาแต่ร่างกายเรามีไอ้กลไกทางภูมิคุ้มกันที่มาทำลายเซลล์ผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมะเร็งก็ไม่เกิดแต่ว่าเมื่อไหร่เราเครียดมีความทุกข์
ค่ะ
จิตตก ปั๊บเนี่ยนะ กลไกทางภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวข้องตรงนี้มันจะประสิทธิภาพจะลดลงด้อยลงเพราะนั้นไอ้เซลล์ที่ผิดปกติมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ นั้นคนที่ เป็นมะเร็งเนี่ยนะก็พยายามทำจิตให้ ปกติให้พองมีอย่าเครียดหลีกเลี่ยงความเครียดทำใจให้สบายมีความสุขเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่องการรับประทานอาหารเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มีหลายคนถามว่าเอ๊ะจะทาน อาหารที่มันอะไรนะทานแต่ผักดีไหมชีวจิตดีไหมอะไรเนี่ยจริงๆถ้า
ชีวจิตอะไรประมาณนี้ค่ะ
คนไข้หรือผู้ป่วยเนี่ยได้รับ ยาเคมีบำบัดเนี่ยผมคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องการอาหารโปรตีน
ค่ะ อืม
นั่นจริงๆก็คือต้องการ ผมเวลาผมแนะนำก็คือผมแนะนำให้รับประทานอาหารทุกอย่าง
ค่ะ
ให้ครบทุกหมู่นะฮะ
ค่ะ
คือการรับประทานอาหารนี่ก็เหมือนกันคืออาหารคงมีหลายอย่าง บางอย่างก็ไม่น่ารับประทาน แต่ว่าบางทีเราอยาก ก็ทานไปบ้างแต่คือว่า
ค่ะ
ทุกอย่างถ้าไม่จำเจนี่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ทำ พยายามหลากหลายไว้นะครับ
อืมค่ะค่ะคุณหมอได้บอกนะคะในเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทำให้เรารู้รอบและรู้ทันนะคะในเรื่องนี้อย่างดีเลยถึงแม้สาเหตุนะคะจะมีหลากหลายแต่ไม่แน่ชัดก็ตามแต่คุณหมอก็ได้แนะนำถึงวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนะคะแต่เมื่อถ้าเรามีอาการแล้วค่ะสิ่งที่ดีที่สุดคือการเข้ามาตรวจรักษานะคะเพื่อให้คุณหมอวินิจฉัยร่วมกับโรคอื่นๆที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยค่ะเพื่อไม่ให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองกลับมาทำร้ายคุณอีกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ